ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปุ๋ยคนละครึ่งพาชาวนาเผชิญอุปสรรคสี่ด้าน สะท้อนการออกแบบนโยบายที่ไม่เข้าใจ ไม่ฟังเสียงประชาชนก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นโยบายของรัฐบาลเป็นนโยบายที่นะครับฟังเสียงประชาชนทำเพื่อประชาชน หรือจริง ๆ แล้วเป็นนโยบายที่นักรบห้องแอร์คิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น มันต้องเป็นอย่างนี้แล้วเขียนกันออกมา สุดท้ายนะครับคนที่ได้รับผลกรรมก็คือประชาชนทั้งหมดหรือเปล่านะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เราในฐานะประชาชนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของรัฐบาลได้ ไม่ใช่ว่าวันนี้นโยบายของรัฐบาลทำแล้วจะดีไปหมด สิ่งไหนที่ดีเราก็ว่ากันดี แต่สิ่งไหนที่มันเป็นปัญหาเราก็ต้องออกมาตั้งคำถามและวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ใช่วันนี้ให้นะครับรัฐบาลเป็นรัฐบาลแล้วอยากจะกำหนดอะไรก็ได้ อยากจะออกนโยบายก็ได้อะไรก็ได้ อยากจะเอาเงินไปถลุงยังไงก็ได้ เอางบประมาณไปผ่านอะไรก็ได้ แล้วสุดท้ายไม่ได้เกิดประโยชน์กับประชาชนหรือประเทศชาติอย่างจริงนะครับ ในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาหนึ่งในโครงการของรัฐบาลที่ถูกตั้งคำถามมากมาย ทั้งจากชาวนาและสสในสภา คือโครงการสนับสนุนปุ๋ยนะครับลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือที่รู้จักกันในนามโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ในมุมของชาวนา โครงการปุ๋ยคนละครึ่งมีความยุ่งยากและซับซ้อน และมีเงื่อนไขหลายประการที่ไม่ตอบโจทย์พี่น้องชาวนา จนกลายเป็นประเด็นสำคัญที่คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ของสภาผู้แทนราษฎร ต้องเผชิญกับหน่วยงานต่างๆ ต้องเชิญหน่วยงานต่างๆ มาชี้แจงถึง2ครั้ง คือในวันที่ 3 และวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาณรงค์เดชนะครับอุดอาจกุลนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์จะเล่าให้ฟังว่าทำไมโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง จึงถูกพี่น้องชาวนาตั้งคำถามมากมาย และบางส่วนก็ประกาศชัดว่าไม่ต้องการโครงการนี้ วางเงื่อนไขทับซ้อนสร้างความลำบากให้กับชาวนาจะกลับตัวก็กลับไม่ทันแล้วนะครับ โครงการปุ๋ยคนละครึ่งเป็นโครงการภายใต้การนะครับภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2567/258 ที่ผ่านการเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 257 โดยรัฐบาลจะสมทบค่าปุ๋ยเนี่ยเคมีและอินทรีย์และชีวพันธุ์ให้กับชาวนาแบบซื้อ 1 แถม 1 ภายในวงเงิน 500 บาทต่อไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ หรือคิดเป็นมูลค่าการสนับสนุนสูงสุด 10,000 บาทต่อครอบครัว โดยมีเงื่อนไขว่าชาวนาจะต้องสั่งซื้อปุ๋ยผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์เพื่อการเกษตร หรือว่าธกส.เท่านั้น เลือกสูตรปุ๋ยที่ต้องการนะครับใช้ในการทำนาจากทั้งหมด 16 สูตร จ่ายเงินจากบัญชีของธนาคารธกส.ที่ตนมีอยู่ไปก่อนสำหรับมูลค่าปุ๋ยที่ตนเองซื้อเองแล้วไปรับปุ๋ยนะครับ ทั้งส่วนที่ตนเองซื้อและรัฐบาลสมทบผ่านสหกรณ์ที่ตนเป็นสมาชิกหรืออยู่ใกล้เคียงตามที่ชาวนาแจ้งไว้ในแอปพลิเคชัน ด้วยเงื่อนไขที่กล่าวมาข้างต้นพี่น้องชาวนาจึงตั้งคำถามมากมายเช่นทำไมรัฐบาลจึงสนับสนุนการทำนาแค่เฉพาะค่าปุ๋ยสนับสนุนเป็นเงินสดได้หรือไม่ทำไมเลือกใช้แค่สูตรปุ๋ยเลือกยี่ห้อปุ๋ยได้หรือไม่ทำไมต้องให้ชาวนาจ่ายเงินไปก่อนโดยปกติชาวนาส่วนใหญ่มักจะซื้อปุ๋ยด้วยเงินเชื่อนะครับถ้าชาวนาไม่มีเงินในบัญชีธกส.จะทำอย่างไรจะเข้าร่วมโครงการนี้ได้หรือไม่ไปจนถึงคำถามที่ว่าเมื่อรัฐบาลทำโครงการนี้แล้วจะเลิกโครงการสนับสนุนผ่านโครงการการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทหรือชื่อเต็มคือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลิตผลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวด้วยหรือไม่ โดยพี่น้องชาวนาบางส่วนสะท้อนว่าอยากให้รัฐบาลทำโครงการไร่ละ 1,000 บาทมากกว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งตัวแทนหน่วยงานข้าราชการที่มาชี้แจงไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพหลักคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมการข้าวหรือหน่วยงานที่เป็นแหล่งที่มาของเงินในการดำเนินการ โครงการคือธกส.ต่างก็รับทราบถึงเสียงท้วงติงมากมายทั้งในเสียงของภายในห้องประชุมของคณะกรรมาธิการที่มีพี่น้องชาวนามาร่วมประชุมด้วยและจากภายนอกแต่หน่วยงานทั้งหมดก็แจ้งว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนี้กลับตัวไม่ได้แล้วมีแต่จะเดินหน้าตามมติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดไว้ต่อไป เมื่อคณะกรรมาธิการการเกษตรและพี่น้องชาวนาได้ยินเช่นนั้นจึงรู้สึกหนักใจเพราะในขณะที่โครงการปุ๋ยคนละครึ่งนี้กลับตัวไม่ได้แล้วแล้วจากการดำเนินการต่อไปก็จะมีแต่พบอุปสรรค4ด้านดังนี้นะครับ 1. มาทันฤดูการทำนาในขณะที่การเปิดตัวโครงการนะครับปุ๋ยคนละครึ่งถูกลากออกไปจากกำหนดเดิมในวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 แต่ฤดูกาลและตารางการทำนาของพี่น้องเกษตรกรไม่ได้ถูกเลื่อนออกไปด้วยหน่วยงานต่างๆคาดว่าปุ๋ยในโครงการนี้จะไปถึงมือชาวนาในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าแม้ในข้อเท็จจริงพี่น้องชาวนาส่วนใหญ่ได้ใส่ปุ๋ยกันไป 1-2 รอบแล้วจากทั้งหมดประมาณ 2-3 รอบเพราะฉะนั้นโครงการนี้คงจะล่าช้าฝ่าเวลาที่ชาวนาต้องการ ในส่วนของข้อท้วงติงนี้หน่วยงานเจ้าของโครงการนี้ชี้แจงว่าเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ถึงเดือนพฤษภาคม 2568 จากนั้นหากชาวนาท่านใดเข้าร่วมในรอบนี้ไม่ทันก็ให้พี่น้องชาวนาท่านนั้นไปใช้สิทธิ์ในรอบการผลิตนะครับคือฤดูนาปังปี 2567/2568 คำชี้แจงนี้คำชี้แจงอาจฟังดูใช้ได้สำหรับชาวนาที่สามารถทำนาได้มากกว่า1ครั้งฤดูนาปังครั้งถัดไปนับเริ่มประมาณปลายปี 2567 แต่สำหรับชาวนาบางส่วนที่ทำนาได้เพียงครั้งเดียวจะทำนาได้อีกครั้งในช่วงเดือนมิถุนา 2568 ก็จะเข้าร่วมไม่ได้ ซึ่งธกส.ชี้แจงว่าในกรณีนั้นให้ชาวนาใช้สิทธิ์ซื้อปุ๋ยไว้ก่อนเดือนกรกฎาคม 2568 แล้วเก็บเอาไว้ใช้เมื่อเริ่มทำนา แนวทางคำตอบนี้จึงเท่ากับเป็นการเพิ่มภาระให้กับชาวนา ทั้งภาระในการเก็บรักษาและภาระทางการเงินที่ต้องหาเงินมาจ่ายค่าปุ๋ยไปก่อน 2. ชาวนาที่ไม่มีเงินในบัญชีธกส.จะเข้าไม่ถึงโครงการนี้ เรื่องนี้พี่น้องชาวนากังวลกันเป็นอย่างมาก เพราะโดยทั่วไปชาวนาจะมีเงินอยู่ติดบัญชีธกส.ไม่มากนัก และหากมีเงินในบัญชีไม่ครบตามจำนวน เช่น ถ้าได้สิทธิ์สูงสุดก็ต้องมีเงินในบัญชี 10,000 บาทต่อครัวเรือน ถ้าจะ ก็จะไม่สามารถสั่งซื้อปุ๋ยได้ตามจำนวนสิทธิ์นะครับ และก็จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลตามไปด้วย ประเด็นนี้ตัวแทนของธกส.ชี้แจงว่าโดยเฉลี่ยแล้วเงินในบัญชีธกส.ของเกษตรกรมีอยู่ประมาณ 21,846 บาทต่อบัญชี ซึ่งไม่น่าจะมีปัญหา แต่เมื่อคณะกรรมาธิการชี้แจงลงไปถึงรายละเอียด ข้อมูลของธกส.เองก็ระบุว่า83%ของเกษตรกรที่มีบัญชีกับธกส.มีเงินติดบัญชีไม่ถึง 10,000 บาท ซึ่งหมายความว่าจะเข้าร่วมโครงการไม่ได้หรือเข้าร่วมได้แต่ไม่เต็มจำนวนสิทธิ์ โดยธกส.ก็ยอมรับในข้อจำกัดนี้ และชี้แจงว่าได้เตรียมสินเชื่อไว้ให้กับเกษตรกรกู้ เพื่อนำเงินมาในบัญชีให้เพียงพอที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ คำตอบนี้ดูจะสร้างความผิดหวังให้กับพี่น้องชาวนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะแทนที่รัฐบาลจะช่วยชาวนาโดยตรง กลับต้องให้ชาวนาไปกู้ยืมเงินมาสั่งซื้อปุ๋ยเสียก่อน สิ่งนี้นับว่าเป็นความแปลกประหลาดมากที่ชาวนาจะต้องกู้ยืมเงินเพื่อเข้าถึงการช่วยเหลือของรัฐ ถึงไม่นับยังไม่นับเสียงท้วงติงจากพี่น้องชาวนาบางส่วนที่ไม่ถนัดในการใช้แอปพลิเคชันสั่งซื้อปุ๋ยทางโทรศัพท์มือถือ ซึ่งกรรมาธิการการเกษตรหลายท่านนะครับจากหลายพรรคการเมืองได้ชี้ว่าครับการตั้งเงื่อนไขในลักษณะนี้อาจทำให้เกิดการหัก หัวคิวปุ๋ยจากบุคคลอื่น ที่ให้ชาวนายืมเงินค่าซื้อปุ๋ยไปก่อน และนะครับหรือการเอาเปรียบพี่น้องชาวนาที่ไม่มีเงินสั่งซื้อปุ๋ยในรูปแบบอื่นๆได้ 3. การเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนไม่ได้หนึ่งในตัวชี้วัดที่เป็นเป้าหมายของโครงการนี้คือการเพิ่มผลผลิตและการลดต้นทุน ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ให้สัมภาษณ์ย้ำถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 โดยกล่าวว่าโครงการนี้จะเป็นการทำการเกษตรแม่นยำโดยนับใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องตามการวิเคราะห์ค่าดินและหมอดิน อย่างไรก็ตามสิ่งที่อาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของนายกรัฐมนตรี เพราะในคู่มือการดำเนินการโครงการนี้ไม่มีขั้นตอนใดที่ให้พี่น้องชาวนาดำดินไปตรวจ และนะครับคำนวณผสมสูตรปุ๋ยให้ตรงกับค่าการวิเคราะห์ความอุดมสมบูรณ์ของดิน โดยโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนี้มีแต่เพียงชาวบ้านเลือกสูตรปุ๋ยใน 16 สูตร ซึ่งการเลือกสูตรปุ๋ยของชาวนานั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการนี้ชี้แจงต่อกรรมาธิการว่า ชาวนาน่าจะเลือกตามที่ตนเองคุ้นเคยเป็นหลักเพราะฉะนั้นการมุ่งหวังให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากการใช้ปุ๋ยที่ตรงกับค่าดินก็คงไม่ได้เกิดขึ้นจากโครงการนี้ ขณะเดียวกันการลดต้นทุนการผลิตของชาวนาที่รัฐบาลมุ่งหวังไว้ก็คงเป็นการลดลงนะครับจากการที่รัฐบาลช่วยจ่ายค่าปุ๋ยให้ส่วนหนึ่งซึ่งเป็นการลดเพียงแค่ชั่วคราวไม่ได้ลดต้นทุนของการปรับโครงสร้างต้นทุนปุ๋ยหรือผลิตภาพที่เพิ่มขึ้นแต่อย่างใด ความน่าสนใจก็คือทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยและสภาพัฒน์การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเองก็ได้แสดงความเห็นต่อเรื่องนี้ต่อคณะรัฐมนตรีก่อนที่จะมีมติเห็นชอบโครงการนี้ไปแล้วจะต้องมีการวางแผนติดตามและประเมินผลว่าโครงการนี้จะช่วยเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิตของชาวนาลงได้จริงหรือไม่แต่ในคู่มือการดำเนินการโครงการกลับยังไม่ได้ระบุแนวทางและการติดตามและประเมินผลดังกล่าวได้แต่อย่างใด 4. มาตรการอื่นๆที่จะช่วยเหลือชาวนายังมีอยู่อีกหรือไม่ก็ไม่ชัดเจนตามที่ได้กล่าวไปในตอนต้นว่าพี่น้องชาวนาบางส่วนกังวลว่าเมื่อมีโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแล้วรัฐบาลจะตัดโครงการอื่นๆในมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเช่นโครงการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทหรือโครงการสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวออกไปในปีการผลิตนี้หรือไม่เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามนายกรัฐมนตรีไปแล้วเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 โดยนายกรัฐมนตรีตอบว่า ทั้งสองเรื่องจะต้องแยกกันแต่หากย้อนไปดูมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2567 ในส่วนของประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการปุ๋ยคนละครึ่งก็ได้ระบุชัดเจนว่าโครงการนี้จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย นะครับของรัฐในการสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพการผลิตนะครับผู้ปลูกข้าวโครงการช่วยเหลือไร่ละ 10,000 บาทนะครับไปจนถึงปี ได้จนถึงปีละ 24,320 ล้านบาท อีกทั้งในมติครม.ยังแสดงวิธีการคำนวณตัวเลข 24,320 ล้านบาทด้วยว่าตัวเลขดังกล่าวมาจากคำนวณค่าใช้จ่ายในโครงการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทเดิมที่ใช้ปีละ 54,300 ล้านบาทจะลบด้วยนะครับค่าใช้จ่ายในโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง 29,980 ล้านบาทก็เท่ากับนะครับ 24,320 ล้านบาทนั่นเองการที่มตินะครับคณะรัฐมนตรีระบุไว้เช่นนี้ส่อนัยยะที่ชัดเจนว่ารัฐบาลจะทำโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแทนโครงการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทไม่ได้เป็นโครงการที่แยกส่วนกันอย่างที่นายกรัฐมนตรีชี้แจงซึ่งในเรื่องนี้หน่วยงานที่มาชี้แจงกับคณะกรรมาธิการก็ระบุแต่เพียงว่าโครงการอื่นๆในมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไม่ว่าจะเป็นโครงการไร่ละ 1,000 บาทหรือโครงการสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวยังไม่ได้มีการนำเสนอเรื่องนี้ต่อคณะกรรมการนโยบายข้าวแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องของพี่น้องชาวนาที่อยากให้รัฐบาลดำเนินการในโครงการ อื่นตามที่เคยดำเนินการมาก็ยังคงไม่ได้รับความชัดเจนแต่อย่างใดจากรัฐบาล นโยบายผิดฝาผิดตัวไม่เข้าใจชาวนาไม่ฟังเสียงประชาชนณรงค์เดชกล่าวสรุปว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเป็นตัวอย่างของการออกแบบโครงการที่ไม่เข้าใจความต้องการและข้อจำกัดของพี่น้องชาวนาอีกทั้งรัฐบาลยังผลีผลามมีมติดำเนินการโครงการไปก่อนโดยไม่ได้รับฟังนะครับเสียงของพี่น้องชาวนาและตัวแทนราษฎรทำให้โครงการออกมาผิดฝาผิดตัวและจะกลับมาทบทวนใหม่ก็ไม่ทันเสียแล้ว แม้ว่าเสียงห่วงใยของพี่น้องชาวนาและคณะกรรมการการเกษตรจะไม่สามารถยับยั้งโครงการนี้ได้แต่ณรงค์เดชยังมองในแง่ดีว่าการท้วงติงก็จะมีผลให้หน่วยงานที่ดำเนินการยอมรับเงื่อนไขสำคัญนั่นก็คือการให้ชาวนาเลือกยี่ห้อปุ๋ยที่ตนเองซื้อและรัฐบาลจะสนับสนุนเองได้หากเดิมที่ชาวนาเลือกเฉพาะสูตรปุ๋ยที่ต้องการเท่านั้นแล้วให้สหกรณ์เลือกผู้ขายปุ๋ยเองอย่างไรก็ตามคณะกรรมาธิการการเกษตรจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับปุ๋ยตรงตามสูตรตามคุณภาพและตามยี่ห้อที่ตนเองต้องการหรือไม่ทั้งหมดนี้คือความผิดปกติอันเนื่องมาจากการออกแบบโครงการโดยการขาดความเข้าใจ และนะครับการมีส่วนร่วมของพี่น้องชาวนา ผู้ซึ่งเป็นหัวใจและกลุ่มเป้าหมายของโครงการนี้ถ้าหากเป็นไปได้ก็อยากให้รัฐบาลห่วงเสียงกังวลของพี่น้องชาวนากลับไปทบทวนและออกแบบโครงการที่มีความยุ่งยากและข้อจำกัดน้อยกว่านี้รวมถึงการแก้ปัญหาได้อย่างตรงเป้าแม่นยำและถูกต้องตามช่วงเวลาอย่างแท้จริงนะครับก้าวไกลปุ๋ยคนละครึ่งนี่แหละครับคือข้อมูลว่าปุ๋ยคนละครึ่งไม่ได้ตอบโจทย์พี่น้องชาวนาหรือพี่น้องเกษตรกรหรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ